อิสยาห์ สี่สิบแปด สิบ บอกว่าดูเถิดเราได้ถลุงเจ้าแม้ไม่ใช่อย่างถลุงเงินเราทดสอบเจ้าในเตาหลอมแห่งความทุกข์ระทมพระวจนะได้พูดเกี่ยวกับเตาแห่งความทุกข์ใจเป็นที่ที่คุณรู้สึกท้อใจและอยากจะล้มเลิกหรือคุณจะพูดว่าพระเจ้าลูกจะแสดงให้เห็นว่าลูกเป็นคนอย่างไรลูกจะให้อภัยคนที่ทำร้ายลูกลูกจะยังคงเชื่อมั่นในพระองค์แม้ว่ามันดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ลูกจะมีความเชื่อแม้ว่ามันจะไม่ยุติธรรมเวลาที่คุณผ่านการทดสอบเหล่านั้นบางสิ่งได้เริ่มเกิดขึ้นในใจของคุณที่ไม่มีอะไรจะเอาออกไปได้จะมีความไว้วางใจมากขึ้นความมั่นใจมากขึ้นความเข้าใจที่สามารถเกิดขึ้นได้โดยผ่านเตาแห่งความทุกข์เท่านั้น เราได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงสนใจที่จะเปลี่ยนสถานการณ์รอบข้างของเรา เท่ากับที่พระองค์สนใจต้องการจะเปลี่ยนตัวเราให้เป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์และมีความรักมากขึ้นความเชื่อมากขึ้นและเติบโตฝ่ายวิญญาณมากขึ้นสถานการณ์ที่คุณอยู่ในวันนี้ไม่สำคัญเท่ากับว่าตัวคุณจะกลายเป็นคนอย่างไรในอนาคตในขณะที่พระเจ้ากำลังเปลี่ยนสถานการณ์ในจุดที่คุณอยู่คุณยอมให้พระองค์เปลี่ยนตัวคุณด้วยดีไหมครับพระเจ้าได้นำเราเข้าไปในเตาไฟเพื่อถลุงเราให้บริสุทธิ์เอาสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ออกไปเช่นความเห็นแก่ตัวความไม่อดทนความโกรธความผิดหวังการไม่ให้อภัยคนอื่นถ้าคุณยอมให้พระเจ้าชำระคุณให้บริสุทธิ์และเปลี่ยนแปลงสิ่งที่จำเป็นในชีวิตของคุณเพื่อที่คุณจะปฏิบัติดีต่อคนอื่นและจัดการกับความผิดหวังโดยปราศจากการพร่ำบ่นคุณก็จะสามารถถูกใช้โดยพระเจ้าเพื่อพระประสงค์สูงสุดของพระองค์ได้และคุณจะมีรางวัลมากมายในโลกนี้และในสวรรค์ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์กำลังถลุงชีวิตของพวกเราด้วยไฟและใช้ความกดดันที่ท้าทายมาเพื่อทำให้เราแข็งแกร่งและเติบโตในลักษณะชีวิตขอบคุณสำหรับทุกบททดสอบแห่งความเชื่อของเราที่กำลังเตรียมเราให้มีชัยชนะและบากบั่นมุ่งไปเพื่อที่จะสูงขึ้นเพิ่มพูนขึ้นเราเชื่อว่าเราจะกลับออกมาจากไฟนั้นดีกว่าเดิมและเป็นพระพรแก่คนมากมายในนามพระเยซูเอเมนพระเจ้าอวยพรครับ